หลังจากเกิดวิกฤตโควิดที่ผ่านมา เราจึงเห็นได้ว่าการทำอาชีพเดียวนั้น มันไม่เพียงพอละ จะบอกว่ามันเสี่ยงก็ได้นะครับ เพราะว่าอาชีพที่มั่นคงมั่นคงเจอสถานการณ์โควิดโอ้โหตกงานก็เป็นแถบๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ เอฟ เอ Financial Advisor ของซัมซุงประกันชีวิต เพราะว่ายุคนี้เนี่ยอย่างเช่นที่เรียนเมื่อกี้นะครับว่าอาชีพเดียวเนี่ย ไม่พอแน่นอน เพราะฉะนั้นการหารายได้เสริมเพื่อช่วยเพิ่มความมั่นคงในชีวิต กับงานที่คุณกำหนดรายได้ได้ด้วยตัวเองเลย ทำมาก ได้มาก ขยันมาก คุณได้มาก นั้นการเป็น เอฟ เอ ของซัมซุงประกันชีวิตเนี่ย มันอาจจะเป็นรายได้เสริมนะครับในวันนี้ แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นรายได้หลัก ในวันข้างหน้า เพราะว่ารายได้ของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย สมมติว่าลูกค้าส่ง ยี่สิบ ปี ตัวแทนก็ได้รายได้ ยี่สิบ ปีนะครับและลองนึกภาพว่าถ้าตัวแทนทำงานไปหลายๆปีมีลูกค้าสักจำนวนหนึ่ง ห้าสิบคนร้อยคนสองร้อย คุณลองนึกเฉพาะเบี้ยปีต่ออายุ ตัวแทนก็อยู่ได้อย่างสบายเลย เพราะลูกค้าก็ต้องส่งเพราะเขาก็ต้องส่งเพื่อความมั่นคงหรือเพื่อการเก็บออมของเขานะครับ เพราะฉะนั้น เริ่ม อาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิต ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่น้อยมากๆที่สำคัญทำงานได้ทุกที่แค่มีมือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถทำงานได้ทุกที่แล้ว ที่ไหนก็ได้ ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการสอนของผมผมก็สอนทางออนไลน์ครับ สอนทางออนไลน์โดยพื้นฐานเนี่ยที่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะครับคือสามชั่วโมง นะครับวันละหนึ่งชั่วโมงทุกท่านที่มีงานประจำก็สามารถจัดเวลาวันละหนึ่งชั่วโมงนะอย่างตั้งใจ ในการที่จะเรียนรู้นะเราสอนหมดครับจากการใช้เครื่องมือการคำนวณนะกลุ่มเป้าหมายนะเราจะพูดยังไงจะปิดการขายยังไงจะส่งข้อมูลยังไง พวกนี้สอนให้หมดนะครับ ในสามชั่วโมงนี้เป็นพื้นฐานคุณสามารถส่ง ส่งข้อมูลได้คุณสามารถโพสต์ โปรโมตตัวเองได้นะสอนการทำเพจให้เรียบร้อยเปิดร้านให้คุณเรียบร้อยเลย การเปิดร้านของการเป็นการเป็นเอเจนต์ตัวแทนประกันชีวิตหรือ เอฟ เอ มันก็เหมือนร้านค้าร้านหนึ่งเลยนะครับ เพราะนั้นเราสอน ให้พื้นฐานเลยนะในสามชั่วโมงและที่สำคัญคือสอนฟรีนะครับ ทักมานะครับนะทักมาพูดคุยกันนะถ้าคุณตั้งใจจริงที่จะเรียนรู้คุณอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศนี้ใครได้ฟังคลิปนี้ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับ